เวลาคุณดูวอลเลย์บอลอยู่เนี่ย มึงเสิร์ฟเสียทำไมเนี่ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ก็เป็นไปด้วย อันนี้คืออันนี้เขาเรียกว่า
ให้เข้าใจหน่อยเนาะ
มันจะเป็นเรื่องของต่อเนื่องจากความวิตกกังวล
อืม
ก็จะมาสู่เรื่องของความเครียดแล้วก็ความกดดันมันจะเกิดขึ้น
แสดงว่าตั้งใจมากก็ไม่ได้แปลว่ามันจะมันจะไม่กดดันถูกป่ะ
ใช่ใช่
เตรียมพร้อมมาดีแค่ไหนถึงเวลามาแล้วคนดูสามหมื่นอย่างเงี้ยมันก็อาจจะกระทบ
ใช่ก็เราจะต้องรู้นะคนเป็นโค้ชก็ต้องรู้และเข้าใจ แล้วก็ต้องสอนเขาว่าการรักษาระดับความตื่นตัวอย่างเหมาะสม มันควรจะมีในระดับไหน อย่างนักวอลเลย์บอลเนี่ยเวลาจะทำการสกัดกั้นเนี่ยเขาจะต้องมี concentrate ในระดับหนึ่งคือความตื่นตัวไม่สูงมากนัก แล้วก็ไม่ต่ำมากนัก จะอยู่กลางๆอะไรเงี้ยเพื่อที่จะดูว่าคู่ต่อสู้เขาจะเอ่อจะเล่นยังไง เราจะบล็อกยังไงให้มันได้รับความสำเร็จ คือการรักษาระดับความตื่นตัวต้องเหมาะสม
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วโค้ชก็ต้องสอนเขา
ก็ฝึก
ต้องฝึกนักกีฬาเวลาแข่งขันเนี่ยเขาจะมีความวิตกกังวล การวิตกกังวลจากข้างในคิดไปเอง กลัว
ตื่นเต้น
จะถูกคนดูว่า
อ๋อ
กลัวจะถูกโค้ชว่ากลัวจะถูกเพื่อนตำหนิอะไรเงี้ยเป็นความวิตกกังวล
อืม อืม
ซึ่งเกิดขึ้นภายในจากตัวเด็กเขาเอง
มีทุกคนไหมอย่างนี้นักกีฬาของโค้ช
ก็มีหมดแต่ว่าจะถูกฝึกหรือเปล่า
ต้องฝึกเหรอ
ต้องฝึกฮะต้องฝึกต้องสอนเขา